แพทย์แผนไทยโบราณเนี่ยเก่งมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้พามาดูให้ครบจบที่นี่ที่เดียวบ้านอาจารย์สุนทรค่ะ เดินไปดู
ครับ
ค่ะ
ก็เดินเดินเลาะไปทางนี้แหละแล้วมันจะมีครบหมดเลย
อาจารย์จะพาหนูไปหรืออาจารย์จะให้น้องหมอน้อยพาไป
อ๋อเดี๋ยวพาไป
อ่าได้ วันนี้ได้ความอุปการะคุณจากอาจารย์หมอใหญ่นะคะอาจารย์สุนทรเชาวนะพานิชนะคะ ซึ่งท่านนะคะ นอกจากจะเป็นหมอยาแล้วนะคะ ยังเป็นหมอใจดีที่พาเราไปดูอุปกรณ์ทุกอย่าง ให้คุณผู้ชมได้ชม แล้วก็จะได้รู้ว่ามันพิเศษขนาดไหนไปค่ะ อันนี้อะไรคะอาจารย์
ย่านางไงแต่เป็นย่านางแดงซึ่งดีกว่าย่านางธรรมดาทั่วไป
อันนี้ย่านางแดง อาจารย์จะรู้ได้ไงว่าเป็นย่านางแดง
ดอกสีแดงแบบนี้คือย่านางแดง
ดอกสีแดงแบบนี้
อยู่บนยอดตะเคียนน่ะอยู่บนยอดต้นไม้อะ
นี่นะคะ อ๋อ
อันเนี้ยคือซุ้มนี่คือซุ้มย่านางแดง
ค่ะ
แล้วเถามันเท่าน่องนั่นแหละเถาเถามันอยู่ทางนี้
เถามันเถามาดูเถาแล้วบอกเถาเถาเท่าขาของเถาเท่าขาเราอะเถาเท่าขาเราอะ
อันนี้คือเถามัน ครับ ครับ
ขาใหญ่ๆอ่ะ
เถามันใหญ่โตมโหฬาร
โอ้เถาอยู่ข้างในนู่น
ครับ แล้วเวลาเราจะใช้รากมันเราก็ขุดหาดูแล้วเราก็ตัดเอารากมันมาทำยา
อืม
ย่านางแดงคือสูตรยอดของย่านางแล้วเขาใช้รากมันเอามาฝนใส่น้ำซาวข้าวแล้วแก้พิษทั้งปวงสมัยก่อนนี้ที่เขาแก้พิษยาเบื่อยาเมายาสั่งอะไรประมาณนั้น
อืม
มันแก้พิษไข้สารพัดพิษ
โอ้สุดยอด
เออ เริ่มตั้งแต่นางก่อน
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีคนทา มีเท้ายาม่อม มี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 เมื่อเดือดสุนทรมีที่มันจะไปทางนี้
อืม
ที่นี่โดยทั่วไปแล้วถ้าเป็นฤดูร้อนๆเนี่ยคนที่จะมาเที่ยวที่นี่เนี่ยก็เตรียมหมวกเตรียมงอกเตรียมร่มมา แต่สุดท้ายเราเอามากองที่นี่ ที่นี่ไม่มีแดดที่นี่จะร่มรื่น ที่นี่ไม่ร้อน มันจะอยู่
จะมีต้นไม้ใหญ่เยอะ
ครับมันอยู่เหมือนกับอยู่ชายทะเลอ๋อดูเครื่องบดจ้ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเลย
ตรงนี้เป็นโรงเครื่องบดสมุนไพรนะคะ ของบ้านอาจารย์สุนทรนะคะกรรมวิธีทุกอย่างก็คือจะผ่านตรงนี้ด้วย
ซึ่งเครื่องบดโดยทั่วไปที่เขารับรับจ้างบดยาทั่วไปตามร้านขายยาตามอะไรที่เขาทำกันมันเครื่องเล็กกว่านี้เยอะตัวนี้ผมไปซื้อมาจากนู่นมาจากบางกรวย ที่บางกรวยมันอ่าที่บางกรวยมันเป็นเป็นร้านขายเครื่องมืออุปกรณ์เกี่ยวกับสารพัด
อ๋อใหญ่มากอาจารย์ ค่ะ
เราไปซื้อเขาแล้วเราถามว่าส่งถึงบ้านได้ไหมเขาบอกว่าได้
ค่ะ
เราก็เลยจ่ายเงินก็ตัวนี้ห้าหมื่น
ซื้อห้าหมื่น
สองคนยกไม่ไหวอ่ะผมต้องถอดออกเป็นชิ้นส่วนแล้วยก
อ๋อมันหนักข้างในใช่ไหมคะ
เฉพาะลูกมันนี่แหละ
ข้างในค่ะ
ลูกมันลูกเหล็กตัน
ตัวเนี้ยนะ
อ่างมันก็อ่างเหล็กรอ
ค่ะ
ตัวมันเหล็กทั้งดุน
ค่ะ
รถขนส่งมันเอามาส่งที่บ้าน
อืม
ซื้อเขาแล้วให้เขาเอามาส่ง
โอเค อาจารย์ก็คือใส่ไปในนี้แล้วเขาก็จะทำการ
มันบดได้ทีนึงประมาณสิบโล ถ้าหากว่ามันน้อยกว่าห้าโล แล้วมันก็นิดเดียวแล้วเหล็กกับเหล็ก มันก็จะขัดสีกันแล้วมันก็จะเกิดความร้อนมันไม่พอ
มันสีกัน อะอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีเคยไหมคะว่าบดปริมาณน้อย
ถ้าปริมาณน้อยๆมันจะมีเครื่องบดความเร็วสูงที่มันมันจะเอ่อเครื่องเล็ก
ๆอ๋อเครื่องเล็ก อ๋อโอเคไปค่ะ
เมื่อก่อนผมต้องไปจ้างเข้าบดที่พนมสารคาม
ค่ะ
พนมสารคามลูกล้อมันเท่านี้หนึ่ง
อืม
ตัวเล็กๆ
ค่ะ ไปต่อเลยค่ะ
เราจะผ่านแผนที่
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาคุยกันเรื่องยาต้องเข้าป่า
คุยเรื่องยาเข้าป่าอาจารย์บอก แล้วดู แล้วดูป้าแต่งตัว ป้าเบื่อเข้าป่ามากเลยค่ะ
เหมือนจะมาทะเลมากกว่าสปา
ใช่ไหมคะ
ป่าที่นี่ไม่รกอย่างที่คิดถ้าเป็นป่าจริงๆแล้วมันจะไม่รก แต่ไอ้ที่มันรกๆอะมันไม่ใช่ป่า มันเป็นป่าละเมาะ มันเดินได้ อันนี้คือชิงซี่ ชิงซี่เวลามันมีลูกลูกมันจะสีเดียวกับมังคุด ลูกมันกินอร่อย หวานเย็น
มันคือต้นอะไรนะคะอาจารย์ขออีกรอบ
ต้น ต้นชิงซี่
ชิงซี่
ครับ ต้นชิงซี่เป็นไม้ไม้โบราณไม้ที่อยู่ในประเทศไทย
ชิงซี่
แต่ชื่อมันมันมันไม่เหมือนชื่อไทยเนาะ
ไม่
อ๋อ
ชื่อชื่อมันชื่อชิงซี่
เหมือน
แต่มันเป็นไม้ที่อยู่ในยาเบญจโลกวิเชียรคือยาห้าราก ต้นมีหนามแล้วชอบมีมด
อืม ต้นมีหนาม
อ่า แล้วมันชอบมีมด
แล้วชอบมีมดนี่หนามแบบนี้
เวลามันอยู่ใกล้บ้านใครแล้วเขาตัดทิ้งหมด
ค่ะ
อันนี้คือน้ำใช่ไหม
นี่คือหนาม
ใช่ ใช้รากมันทำยาแก้ไข้สารพัดพิษ
อืม
อืม
อันนี้คือจุดสังเกตของมันใช่ไหมหนูไม่รู้จักเลยนะเนี่ยจริงๆหนูบอกเลย
ผมเก็บดอกชิงซี่ทำยาปีหนึ่งมันจะมีฤดูเดียวดอก มันจะออกช่วงพร้อมกันกับดอกมะม่วง ช่วงประมาณมกรากุมภา
ค่ะ
ปีหนึ่งออกหนเดียว ผมเก็บแล้วเอาคั่วกะเก็บเอาไว้สำหรับอัดทำยาแคปซูลยาเม็ดรักษามะเร็ง
อาจารย์บอก
ดอกมะเร็งนิดเดียว
อืม
มกรากุมภานึกถึง มกรากุมภามีนา
ช่วงมกรากุมภาเท่านั้นที่มันจะมีดอกแล้วมันพอเลยฤดูแล้วก็ไม่มีใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่
โอ้ใหญ่มากอาจารย์
แต่เวลาขุดรากผมไม่ขุดที่บ้าน ต้นมันมันจะมีรากเดียวดิ่งลงไป ผมจะไปลักขุดเอาที่อื่นก็คือมันจะต้อง
อย่าบอกเขา
ต้องโค่นต้นหนึ่งมันถึงจะได้รากหนึ่ง
หมายความว่าถ้าจะเอารากหนึ่งเนี่ยคือต้องโค่นต้นออกมาเลยนะถึงจะได้
ใช่เราต้องไปเอาที่อื่น
อืม
ถ้าเอาที่บ้านเราเราจะไม่มีเก็บดอกทำยา
อืม อาจารย์ฉลาดค่ะ ไปหาเอาในป่า
เข้าป่าไปแล้วไปหาโค่นต้นมันเอาเพื่อที่จะได้รากมัน
เออ แล้วมันปลูกยากไหมอาจารย์
ปลูกไม่ยากที่นี่มันเกิดเองก็เยอะ
อ๋อ
มีนู่นก็กอหนึ่งนี่ก็กอหนึ่ง
ค่ะ
นั่นก็กอหนึ่งนู่นก็กอหนึ่งก็คือผมปลูกเอาไว้เพื่อที่จะเอาดอกมันทำยามะเร็ง แต่เวลาเราจะขุดเอารากมันต้องไปขุดที่อื่น
ค่ะ ค่ะ
ขุดบ้านเราแล้วมันตาย
อืม
มันมีรากเดียวดิ่งลงไป
ค่ะ
พี่เนตรครับ
กระท่อมมาก
อันนี้บ้านใครครับ
อันนี้บ้าน อันนี้บ้านใครคะหมอน้อย บ้านเพื่อนพี่ชายค่ะ
บ้านเพื่อนลูกชายก็ทำมาไว้
บ้านเพื่อนพี่ชาย
เวลาเข้ามาเที่ยวเขาจะได้มาพัก
อ๋อ เอาไว้เป็นที่พักรับรองได้ด้วยค่ะ
เขาเรียกว่ากระท่อมวิเวก
กระท่อมวิเวก
อืม
เอ
เออเดินไปดูค่ะ
อไอ้เพื่อนลูกชายมันอยู่สกลนครนู่นอยู่เขาสองดาวนู่น เวลามันมาเที่ยวมันก็มาวัด
อืม
ข้างบนเป็นดินเหรอคะ
แวะพัก เอาทำเป็นโครงไม้ขึ้นมาแล้วถ้าหากว่าเราเอาอะไรมามุงมันก็ไม่ถาวรอันนี้เขาใช้เป็นตาข่ายลวดขึ้นขึงใส่
อันนี้เจ้าของบ้านด้วย
แล้วเอาปูนเอาปูนกับทรายขึ้นป้าย
อ๋อคุณกลับไปขึ้นฟ้า
อันนี้เจ้าของบ้าน
อ๋อมันมันมาจากวัดมาใส่เราอยู่ คือตอนตอนนี้มันแก่แล้ว อันนี้ก็เถายานางไงที่มันพันอยู่บนต้นไม้นะ
อืมที่พันๆเนี่ยค่ะนี่เขาย่านาง
เออแต่แต่เราไม่ขุด
อาจารย์ไปขุดที่อื่น
เราไปขุด
เยี่ยมยอดกระเทียมดองมากไปขุดที่อื่นว่า
ไม่เอา ถ้าถ้าขุดที่นี่แล้ว เดี๋ยวมันจะไม่มีให้ดูนี่ไงไม่เดือดชุมพร
ไหนเนี่ยตอนเนี้ยเหรอ
อ่าเนี่ย
อ๋อ
มาจากมามาจากบ้านนายกชวนนั่นแหละพันมันนะแต่ตอนนี้มันขึ้นอยู่ในสวนน่ะเยอะ
อันนี้ต้นมะเดื่อชุมพรค่ะ
เม็ด เม็ดมันนกเอาไปกินแล้วก็ขึ้นทั่วสวนอ่ะ
มะเดื่อชุมพรค่ะ
ครับ
ใหญ่มาก
เอามือต่อกันน่ะสามสี่คนอ่ะ รอบต้นมัน
อาจารย์บอกสี่คนอก
อ่า
อกคนเดียวไม่มีเลยค่ะ ใหญ่มากค่ะ
<laughs>
ใหญ่มากมะเดื่อชุมพรค่ะมะเดื่อชุมพร
ครับ เนี่ยผมใช้รากมันเนี่ยแหละทำยารากมันทั้งใหญ่ไง
ถ้าหนูเข้าไปในป่าแล้วหนูอยากรู้ว่าไอเนี่ยมันคือต้นมะเดื่อชุมพรหรือไม่ใช่หนูจะดูยังไง
ดูสกุลมะเดื่อใบมันจะคล้ายกันหมดแต่มะเดื่อชุมพรลูกสุกแล้วมันจะแดง
อย่างนี้ต้องรอดูลูกสุกใช่ไหม
ลูกสุก ลูกสุกข้างบนมันจะสีแดง
อาจารย์แล้วเกิดหนูมาหนูไม่เจอลูกมันเลยหนูจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นมะเดื่อชุมพร
ใบมันก็ต่างกัน มันมีมะเดื่อป้องกับมะเดื่อชุมพร
อ๋อ
มันมีอยู่สองมะเดื่อ
เนี่ยนะอย่างเงี้ยนะ
อ่าใช่ ถ้ามะเดื่อป้องใบจะใหญ่ ใบโตเท่าฝ่ามือเลย
อ๋อ ถ้ามะเดื่อป้องใบจะใหญ่ค่ะ
ครับมะเดื่อป้องจะอยู่ข้างหน้า
อืมมะเดื่อมะเดื่อป้องใบจะใหญ่แต่ว่าใบมะเดื่อชุมพรใบจะเล็กกว่ามะเดื่อป้อง
มะเดื่อตัวนี้ใช้รากทำยาแก้ไข้ ถ้ามะเดื่อป้องเขาใช้รกมันเอาไปทำยามะเร็ง
อืม
คำว่ารกมะเดื่อก็คือ อีตรงที่มันมีลูกแล้วลูกมันร่วงหมดอ่ะ อันนั้นนะคือเขาเรียกว่ารกมัน
คือไอ้ก้านที่มีลูกออกมาแล้วแล้วลูกมันร่วงหมดนั่นคือรกของมัน
ครับ ครับนั่นแหละ ครับถ้า ครับเป็นของมะเดื่อมะเดื่อป้องมันจะเป็นเป็นยารักษามะเร็ง ต้นมะเดื่อป้องเมื่อกี้ที่เราดูเถายานางใหญ่ๆอ่ะมะเดื่อป้องมันอยู่นั่น
อ่าอ๋อ อ๋อเป็นงั้นแล้วนะ พอแยกเอาจริงๆแยกไม่รู้เรื่องนะป้างง
เขาใช้ลูกมันอ่อนๆเท่าไปก้อยเอากินเป็นอุทยานบุปชาติ
ที่ต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ
ก็คือเวลาเราเดินเนี่ยมันจะมีซ่อนกลิ่นมีราตรีมีนมแมว
อ่า
มีชงโค มันมีเล็บมือนาง มีดอกไม้ที่มันครบอยู่ในเพลง
อ่า มันต้องมีเพลงอาจารย์ประกอบมา
อ่าเวลานั้นเอาไว้ให้น้องเนตรมาร้องเพลง แล้วก็เดินตามมันดูว่าต้นอะไรอยู่ไหน
อาจารย์ต้องร้องให้หนูฟังหนึ่งกระเบื้อง
ว่ามันมีจำปาจำปีมีบุหงา มีราตรีมันมีซ่อนกลิ่น มีราชาวดีที่นี่มีครบหมดแต่มัน
อ่า
มันอยู่คนละที่กัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องร้องเพลงแล้วเดินตามหามัน
อาจารย์ร้องให้หนูฟังหน่อยหนูคนหนูหนูคนยุคใหม่หนูร้องไม่เป็น
ผมร้องไม่จบ
ขอขอขอ
นิดนึงนิดนึง
เป็นแต่สวดมนต์
นิดนึง
นิดนึงนิดนึง
ร้องเพลงไม่จบ
นิดนึงนิดนึงอะไรนะ อะไรนะ จำผาปาจำปาจำป
อ่า
ี
ไอ้แค่เก้าตัวนะมันสามารถรักษาโรคได้
อืม
แต่แต่อีกสี่ตัวที่เราใส่เข้าไปเราไม่บอก เรากลัวคนเก่งกว่าเราเข้าไป